คนจะได้เห็นเชิงประจักษ์ ตั้งแต่เด็ก จนถึงคนชราเชิงประจักษ์ว่าทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมภราดรภาคไม่มีอยู่จริงเป็นวาทกรรมเชิงหลอกลวง วาทกรรมโจมตีเล่นงานสถาบันทั้งหมดเป็นคำหลอกลวงทั้งสิ้น ตอนนี้ประชาชนคนไทยจะได้เห็นเชิงประจักษ์ต้นปี เจอกันการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ การเมืองนะการเคลื่อนไหวทางการเมืองตอนนี้ก็มีประเด็นร้อนๆนะฮะล่าสุดก็เป็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์
มีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน
มาแล้วครับ <coughs> ใช้เสียงนี้แล้วครับแม่ค้าใช้เสียงนี้อีกแล้วนะ โอ้ ปิดสวิตช์สามปอเนี่ยนะ มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยนะ อืมนะเป็นไงก็แสดงว่าแม่ค้าตาสว่างแล้วครับท่านผู้ชม <coughs> แม่ค้าตาสว่างกันหมดแล้วตอนนี้แม่ค้าตาสว่างกันทั้งประเทศแล้วมั้ง ใช่ไหมเนี่ยเริ่มเป็นเริ่มอินเทรนแล้วนะเริ่มเป็นติดชาร์ตติดกระแสแล้วนะ เออ นะครับกระแสการใช้เสียงเนี่ยนะ ใน TikTok อ่ะนะก็คือสามารถใช้เสียงเนี่ยคุณจะถ่ายอะไรก็ได้แต่คุณใช้เสียงเนี่ย <coughs> เริ่มเป็นกระแสแล้ว นะครับ โอ้โหลุกฮือกันทั้งประเทศแล้วตอนนี้นะไอ้มีเกียรติมีกินมีใช้เนี่ยตอนนี้โอ้โหหนักเลย นะดูครับตลาดโล่งมากตลาดเงียบมากนะ นี่ขายองุ่นก็ขายไม่ได้ ดูองุ่นเหลือเพียบเลย นะครับแม่ค้าในตลาดก็โอดโอ้โหไม่มีคนเงียบมากนะ ปิดสวิตช์สามปอเนี่ยโอ้โหตอนนี้แม่ค้าปิดสวิตช์เกลี้ยงเลยครับตอนนี้ นะได้ปิดสวิตช์สมใจครับ นะจะปิดสวิตช์สามปอตอนนี้เป็นกลายเป็นว่าแม่ค้าตอนนี้จะปิดสวิตช์ปิดคัทเอาท์ปิดทุกอย่าง <coughs> เออ ปิดกันแบบ ปิดร้านนะ โอ้ยใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยใกล้จะปิด ใกล้จะปิดร้านกันแล้วนะครับดูสิฮะ โอ้ยเดี๋ยวขอพ่นคอเลยไอ ไม่รู้เป็นไรไอเหลือเกิน ไอแล้วก็มีไข้มาสองวันแล้วครับ อืม นะ ปิดสวิตช์สามปอแม่ มันได้ผลจริงๆว่ะปิดสวิตช์สามปอเนี่ย นะ หาเสียงคืออะไรหาเสียงคือปิดสวิตช์สามปอ เพื่ออะไรนึกก่อนปิดสวิตช์สามปอเพื่ออะไรเพื่อให้อยู่มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ว้าย นะ <coughs> นะก็เป็นกระแสตีกลับไปทางอุ้งอิงนะครับอุ้งอิงตอนนี้ก็ ถามว่าถ้ามาเป็นนายกเนี่ยนะ คิดว่าไม่น่าจะรอดนะครับประเทศไทยไม่น่าจะรอดน่าจะ ถ้าอุ้งอิงมาเป็นนายกต่อจากเศรษฐานะ ก็คงจะต้องปิดสวิตช์จริงๆอ่ะ นะ ไม่ใช่ปิดสวิตช์สามปอนะปิดสวิตช์แม่ค้าเนี่ย ตอนตอนนี้โอ้โหยังแย่แล้วนะแต่ถ้ามาอุ้งอิงมาเป็นปุ๊บปิดแน่นอนครับ ปิดกิจการนะ ขายของอะไรก็ขายไม่ได้ครับ เออ โอ้ยเนาะ <coughs> ดูสิฮะ เงียบกันไปหมดเลยดูสิ ขายองุ่นองุ่นก็เน่าแล้วมั้งป่านนี้ องุ่นมันเก็บไม่ได้นานนะครับมันเก็บได้ประมาณ สี่ห้าวันก็เน่าแล้ว ใช่ไหม เออ ขนาดแช่ตู้เย็นนะแช่ตู้เย็นก็ได้ประมาณนั่นแหละอาทิตย์สองอาทิตย์อะแต่ถ้าเอาไว้อย่างเงี้ยนะหือ องุ่นเน่าครับ โอ้ยนะ ช่วงนี้หน้าองุ่นออกด้วย <coughs> หน้าหน้าหนาวของต่างประเทศนะนะต่างประเทศก็จะมีองุ่นออก เออช่วยมาซื้อองุ่นหน่อยแล้วนะ ไอ้อุ้งอิงเอ้ยอุ้งอิงช่วยมาซื้อองุ่นแม่ค้าหน่อยแม่ค้าจะปิดสวิตช์แล้ว นะครับตอนเนี้ยนะ โอ้โห ไม่เหลืออะไรแล้วครับตอนเนี้ยนะ ตลาดลงตลาดนัดก็ไม่มีคนแล้วแม้แต่คนเดินก็ยังไม่มีแล้ว หมาเดินก็ยังไม่มีเลยตอนนี้แม้แม้แต่หมายังเดินยังไม่มีเลย เออ นะ ช่วยมาซื้อแม่ค้าหน่อยอุ้งอิงเอ้ยช่วยมาเหมาองุ่นหน่อยแล้วเอาไปเลี้ยงชั้นสิบสี่ก็ได้ เอาไปเลี้ยงพ่อชั้นสิบสี่อ่ะนะ เออ
ผมรับไม่ได้และผมก็รณรงค์เพราะผมเห็นความจริงว่าการเมืองของเราถ้าใช้เงินต้องโกงครับ ไม่มีนะครับลงทุนห้าสิบล้านพอเอาคืนเดือนละแสน ตัวเองไม่โกง พรรคก็คงโกง อย่าไปคิดว่าต้องเป็นรัฐบาลแล้วโกง ฝ่ายค้านก็โกงได้ เดี๋ยวนี้ความประสานผลประโยชน์ระหว่างนักการเมืองเขาไม่สนใจครับอยู่ที่ไหน คุณเอาโควต้าที่นี่ไปกี่โครงการคุณรับโครงการที่นั่นไปกี่โครงการ มันถึงอยู่ที่คนในที่สุด ก็จะบอกพวกเราได้ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญที่จะเป็นแบบไทยอันเป็นหลักประเทศสำคัญก็จริง แต่ว่าขณะเดียวกัน คนดี ไม่ใช่ดีในคำพูด ไม่ใช่ดี เพียงแต่บอกว่าปฏิรูปการเมือง ไม่ใช่ดีเพียงแต่บอกว่าทำให้การเมืองซื่อสัตย์แต่เบื้องหลังต้องไม่โกงเลือกตั้งต้องไม่ซื้อเสียง
ผมถามท่านรักษาการหัวหน้าพรรค พักการประชุมแล้วคุยกับผมไหม
ขออนุญาตว่าถ้าอย่างนั้นผมไม่ทราบว่าวันนี้เนี่ยท่านกกตอยู่ตรงนั้นผมจะมีอำนาจพักการประชุมไหม
อำนาจอยู่ที่ท่านครับท่านจะพักกี่นาทีครับท่านรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อท่านได้พูดคุยกับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ
สิบห้าพอไหมครับ สิบนาที
ผม
นะครับ
สักครึ่งชั่วโมงดีไหมครับครึ่งชั่วโมงดีไหมครับ
สักสิบนาทีก็พอครับคุยกันนิดเดียวก็เข้าใจแล้วผมว่าผมคุยกับท่านหัวหน้านิดเดียวครับ
ครับท่านรักษาการหัวหน้าพรรคขอสั่งพักการประชุมเป็นเวลาสิบนาทีนะครับ
คอการเมืองเขาบอกว่าณช่วงนี้ประชาธิปัตย์เป็นเป็นขาลงหรือเปล่าถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนสส
ครับผม กับ อืม
กระแสเสียงของประชาชนที่แต่ก่อนอาจจะเคยได้รับความไว้วางใจเยอะขึ้นหน่อย
กับ ครับใช่ครับ
ตอนนี้ลดลงมาตอนนี้ถือว่าเรียกว่าเป็นขาลงได้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ผมว่าพูดได้ครับ พูดได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่พรรคมีปัญหา แล้วก็ไม่เคย อยากจะพูดว่าไม่เคยตกต่ำอย่างนี้
อืม
ไม่เคยมีถึงขั้นแพ้เลือกตั้งหมดบัญชีรายชื่อได้สามคน
ครับ
ไม่เคยมีสมาชิกละเมิดข้อบังคับ เจ็ดสิบเจ็ดปีตั้งมาก็ไม่เคยมี อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เป็นปัญหาอันหนึ่ง แต่ที่จริงแล้วอยากจะเรียนว่า ความรับผิดชอบร่วมกันอันหนึ่งก็คือว่า เราจะเลือกตัวแทนเรา ไปเป็น กรรมการบริหารพรรค เราต้องรับผิดชอบเพราะเราไปเลือกคุณจุรินทร์ เป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
เลือกคุณเฉลิมชัยเป็นเลขาธิการพรรคและเลือกกรรมการคนอื่นอีก สามสิบกว่าคน เป็นกรรมการบริหารพรรค ในระบบพรรคการเมืองเนี่ยกรรมการนี่สำคัญมากเขาจะชี้นำและเราเลือกเขาเพราะเราศึกษาแล้วว่าคนนี้แนวเขาไปเป็นอย่างไรนั้นการที่เลือกคุณจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย
ครับ
ต้องเรียนคุณอภิสิทธิ์เลยครับว่าผม ท่านบัญญัติ คุณอภิสิทธิ์สามคนนี้ช่วยกัน
ครับ อืม
ว่าเออคุณอภิสิทธิ์น่าคุณจุรินทร์น่าจะเป็นหัวหน้าพรรคได้นะ ถ้าเราสามคนไม่ช่วยคุณจุรินทร์ก็แพ้
ครับ
ครับเพราะว่าคนอื่นๆที่แข่งเขาก็มีศักยภาพนะ คุณกรณ์คุณพีรพันธ์ อะไรคนเหล่านี้ก็ก็มีความสามารถอยู่แต่ว่าในที่สุดคุณจุรินทร์ชนะ แต่เราไม่อยากเชื่อว่าคุณจุรินทร์พาพรรคมาอยู่จุดนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เสียดายแต่ผมก็ไม่ตำหนิอะไรนะเพราะผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการเลือกตั้งครั้งที่ ย่อหย่อนที่สุด
อืม ของพรรคประชาธิปัตย์เอง
ไม่มีพูดง่ายๆที่เขาใช้คำว่าไม่มีวอลลุ่ม
อ้อ
ไม่มีการรณรงค์แบบที่เราเคยทำในอดีต
ครับ
เลขาธิการพรรคซึ่งตัวหลักไม่ลงเลือกตั้ง
อืม
เหล่านี้เป็นต้นมันก็เกิด ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ครับ
ส่วนพวกเราอย่างผมเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับผมเป็นสสคนหนึ่งผมไม่ได้เป็นที่ปรึกษาไม่ได้เป็นกรรมการใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ก็เป็นหนึ่งเสียงแต่ว่าช่วยในการรณรงค์เพื่อให้เลือกบัญชีรายชื่อ แต่ว่าเราไม่ได้โฆษณาบัญชีรายชื่อเลย
อืม
ว่าไอ้ชวนสมัครเบอร์ยี่สิบหกนะ
อืม
คนไม่รู้เลยนะครับผมไปต่างจังหวัดนี่ชาวบ้านถาม
ครับ
ท่านนายกชวนเบอร์ยี่สิบหกคืออะไร
อ้อ
อันนี้
ครับ
พรรคไม่ได้ทำเรื่องนี้ผลออกมาก็อย่างที่ปรากฏอยู่ขึ้นมาซึ่งเราไม่เคยเจออย่างนี้แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยกรรมการบริหารพรรคเขาเป็นส่วนสำคัญที่ต้องรับผิดชอบ ที่เขาทำพรรคมาอย่างนี้ แต่ว่าเราก็ไม่ประณามอะไรซ้ำเติมเขานะนอกจาก คิดว่าก็มาทบทวนกันแล้วกัน
ครับ
ว่ามันควรจะแก้ปัญหานี้อย่างไรต่อไปในอนาคต
ครับ
ส่วนใครที่ออกไปช่วงคุณจุรินทร์เป็นหัวหน้านี่คนออกจากพรรคมาก แล้วก็มาลาผมนะ
ครับ
ผมห้ามเขาเกือบทุกคนนะบางคนห้ามไม่ได้ก็บอกไปนะไปดีก็แล้วกันเช่นคุณกรณ์ก็บอกกรณ์เขาอยู่เธออย่าไปเลย
ครับ คุณชวนรั้งหมดไหมครับ คนที่มาลา?
ผม ผมขอร้องว่าอย่าอย่าไปเลยเดี๋ยวอย่าไปอยู่ด้วยกันเถอะมันแต่คุณกรณ์เขาก็ให้เหตุผลว่าเขามีปัญหาครอบครัวอย่างไรนะ คุณหมอวรงค์หมอวรงค์คือคน
อืม
ต้องยกย่องเขานะครับ
ครับ
เขาเป็นคนที่ต่อสู้เรื่องทุจริตข้าวที่ประเทศเสียหายไป แปดแสนล้านเนี่ยถ้าไม่ได้หมอวรงค์เป็นตัวหลักนะถึงไม่มีคนอื่นหลายคนเชื่อก็ตามแต่หมอวรงค์คือตัวหลักในการค้นหาข้อมูลซึ่งไม่ใช่ง่ายเลยสมัยนั้นเนี่ย จนกระทั่ง ประสบความสำเร็จซึ่งสมัยก่อน สื่อมวลชนก็จะบอกว่าสสนี่เอาข้อมูลจากสื่อไปอภิปรายแต่กรณีอย่างนี้เป็นข้อมูลที่เขาค้นหามาเอง
โอ้
แล้วก็ทำได้สำเร็จเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ผมก็ขอร้องว่าอย่าออกแต่ว่าในสุดเขาก็ออกไปเหตุผลนั้นหนึ่งก็หนึ่งเขาก็อยากเป็นตัวตนสองเขาก็
ครับ
ไม่พร้อมจะรับท่านจุรินทร์เหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเราเลือกเข้ามาแล้วเราก็พยายามช่วยหนุนมันหนึ่งปีก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าจะไล่คุณจุรินทร์ออกจากพรรคนะ
อืม อืม
โทษครับจะปลดจากหัวหน้าพรรค
ครับ จะปลดจากหัวหน้าพรรค
ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ที่บอกว่าอย่าทำเลยพรรคเราไม่เคยทำอย่างนี้กันแต่พวกนั้นก็บอกท่านครับ ความนิยมคนไม่มีเลยนะ
ครับ
อันนี้เนี่ยสสบางคนมาบอกลาออกจากพรรคบอกว่าถ้าเปลี่ยนหัวหน้าใหม่วันหลังจะมาใหม่อันนี้ผมก็เล่าให้ท่านจุรินทร์ฟังเหมือนกันว่าแต่ผมก็ให้กำลังใจเขาว่าเพราะผมเห็นเขาเป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งก็คือเป็นเลขาผม
อืม ครับ
เมื่อครั้งที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะ
ครับ
ท่านจุรินทร์เป็นเลขาเราทำโครงการ โครงการรักษาฟรี
ครับ
เด็ก ผู้สูงอายุเราทำโครงการ ซื้อบัตรห้าร้อยบาทรัฐบาลออกห้าร้อยบาทประชาชนออก หนึ่งพัน บาทรัฐบาลออก หนึ่งพัน บาทรักษาได้ทั้งปี เราเริ่มจุดเหล่านี้นะครับเพราะนั้นผมก็นึกว่าเออจุดนี้เขาเคยร่วมงานมาก็มีความสามารถแต่ว่าพอมาเป็นหัวหน้าพรรคนี่ ทางพรรค ไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งอันนี้ที่เกิดขึ้นเพราะนั้นที่ คุณพิสิทธิ์ถามว่าพูดได้ว่าล้มเหลวนะผมว่าก็พูดได้ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จจะใช้คำหนักว่า ล้มเหลวก็พูดได้ครับแต่ผมก็บอกท่านจุรินทร์ว่าเมื่อรักษาการหัวหน้าพรรคอยู่เนี่ยต่อไปเนี่ยบทบาทในสภาเนี่ยไม่มีใครเหนือกว่าคุณจุรินทร์หรอกขอให้เขารักษาจุดนี้เอาไว้นะเพราะว่าเขาเป็นคนมีความสามารถในสภาไม่กี่คนนะครับในสามารถในสภาที่ จะสามารถสรุปเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยสรุปได้ดีเนี่ยในสภามีคนที่สามารถจุรินทร์ก็เป็นหนึ่งในคนไม่กี่คนที่มีความสามารถแต่ว่าในการบริหารบางคนนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จอันนี้ก็คือ ที่มาที่ตอบคำถามเรื่องในช่วงที่ผ่านขณะนี้ถือว่าพรรคประสบความล้มเหลวได้หรือไม่ก็พูดได้ว่าประสบไม่ประสบความสำเร็จครับ
ประตูน้ำณเวลานี้คือวิกฤตหนักมากค่ะทุกคน หลายๆร้านก็ปิดตัวลง แล้วหลายๆร้านก็ต้องปรับตัวนะคะ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ ส่วนมากนะคะ ลูกค้าก็จะสั่ง
ปิดสวิตช์สามปอคนไทย มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน ปิดสวิตช์สามปอคนไทย มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน
เรื่องของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ทำให้เราเห็นชัดเจนนะพรรคประชาธิปัตย์เปลี่ยนมือนะจากคุณชวนหลีกภัยจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ปรากฏว่าก็มีสสจำนวนมากที่เคยเป็นสมาชิกเป็นผู้สมัครเป็นสสของพรรคประชาธิปัตย์ ทยอยลาออกลาออกแกนนำภาคตะวันออกอย่างสาธิตปิตุเตชะก็ลาออก ภาคใต้สาธิตวงศ์หนองเตยก็ลาออก แล้วก็แกนนำอีกจำนวนมากก็ลาออกลาออกแต่คุณชวนหลีกภัยยืนยันว่าเขาไม่ลาออก นะครับคนที่ลาออกโดยส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ยืนฝั่งของคุณชวนมาโดยตลอดก็ลาออกกันหมด นะครับแต่บางส่วนก็พยายามแปรพักไปให้การสนับสนุน นะครับทางฝั่งเสี่ยต่อนั่นก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ในสังคมก็เห็นหนึ่ง นักโทษเทวดา นะครับนักโทษเทวดาเนี่ยสวสมชายแสวงการในโพสต์ข้อความน่าสนใจว่าลิฟต์ กระบวนการยุติธรรมของไทย นะฮะปรากฏว่าไม่ใช่โกง ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน เท่านั้นแต่มีการโกง แม้กระทั่งการติดคุก นะเรื่องของทักษิณชินวัตรเนี่ยปรากฏว่าคดีของเขาเนี่ย นะครับจะสามารถหลุดพ้นหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นหมายความว่าจะติดคุกอยู่หนึ่งในสามที่มีโอกาสจะทำการพักโทษ และใช้บ้านนะฮะเป็นเรือนจำได้และสามารถติด กำไล อี เอ็ม ได้เป็นประกาศของกระทรวงยุติธรรมในยุคสมัยของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับเป็นคนออกคำสั่งดังกล่าวมา เพื่อแก้ปัญหานักโทษนะฮะล้นคุก แต่ประเด็นที่น่าสนใจ พรรคนั้นก็มีปัญหาพรรคนี้ก็มีปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น ตอนนี้ทั้งประชาธิปัตย์ ก็อ่อนแอนะมีคนพูดว่าจะสูญพันธุ์ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก นะครับประชาธิปัตย์แปรพรรคประชาธิปัตย์เปลี่ยนไปประชาธิปัตย์เป็นของเสื้อแดงก็มีการวิจารณ์กันไปต่างๆนานาซึ่งก็ ถูกมองเป็นเช่นนั้นนะครับในขณะที่ พลังประชารัฐตอนนี้ก็เหลือแต่ธรรมนัสนะธรรมนัสก็มีแนวโน้มนะฮะว่าจะย้ายพรรคไปในอนาคตไปอยู่กับทักษิณไปอยู่เพื่อไทยซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงในขณะที่พลเอกประวิตร นะครับตอนนี้ก็โลโปรไฟล์สถานการณ์พลเอกประวิตรก็ไม่ค่อยดีนักเพราะร่างกายนะครับประกอบกับตอนนี้ก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้นตัวเคลื่อนไหวหลักก็เป็นธรรมนัสนะครับ พรรคที่สามคือรวมไทยสร้างชาติหลังจากพลเอกประยุทธ์ ไปเป็นองคมนตรี ตอนนี้พรรครวมไทยสร้างชาติก็ เหงาหงอยนะครับและหลายคน นะครับที่เป็นระดับแกนนำที่กลุ่มเสียงทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็พยายามนะฮะติดต่อหาทางออกนะฮะเพื่อที่จะย้ายพรรคไปอยู่พรรคการเมืองอื่น ในขณะที่พรรคส้ม ก็กำลังรอคำพิพากษา นะครับของศาลรัฐธรรมนูญว่าล้มการปกครองหรือไม่ล้มการปกครองนะครับจะตายตายเฉพาะกรรมการบริหารหรือตายยกเข่ง พิธาก็กำลังมีคำพิพากษา นะครับในขณะที่แกนนำพรรคส้มทั้งหลายแกนนำสามนิ้วทั้งหลายก็ทยอยติดคุกติดตารางรายวัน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  มีคนตั้งคำถามกับผมว่าพวกเขาตอนนี้พร้อมกปปสพร้อมจะออกมาอีกรอบกลุ่มพันธมิตรก็พร้อมจะออกมาอีกรอบอันนี้ผมพูดถึงแกนตามไม่ใช่แกนนำแกนนำโดนมันคดีเป็นแถว นะครับแกนตามก็พร้อมนะ รองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงพร้อมที่จะเดินออกมาถนนเพราะตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เศรษฐกิจก็แย่ สังคมก็แย่ การเมืองก็แย่ นะครับเห็นไหมฮะมันกำลังเข้าสู่หลักที่เรียกว่า fail state หรือรัฐที่ล้มเหลว การต่างประเทศ รัฐบาลก็แก้ไขปัญหาไม่ได้นะภายในประเทศ หุ้นก็ตกเศรษฐกิจก็ตกต่ำสี่เดือนแล้วนะครับที่เศรษฐาทวีสินเข้ามาบริหารไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น นะครับทำให้ตกต่ำมากขึ้นกว่าเดิมนะทำได้แต่เพียงพยายามจะแจกก็แจกยังไม่ได้ พยายามจะลดก็ลดยังไม่ได้พยายามจะพักก็พักยังไม่ได้พยายามจะใช้เงินของพวกเราเนี่ย ไปใช้ประโยชน์โดยไม่สามารถหาเงินเข้ามาบริหารประเทศได้ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ ที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะให้ใจเย็นๆใจเย็นๆเหมือนน้ำลวกไก่นะต้องใจเย็นๆเหมือนน้ำลวกไก่ นะครับสถานการณ์ตอนนี้มันกำลังเข้าสู่ fail state หรือรัฐที่ล้มเหลว มันจะเงียบสงบ และสงัด นะครับ โอกาสจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นแน่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยการยุบสภา จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ด้วยการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรียังไงก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะไฟมันบังคับ นะครับส่วนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ต้นปีคงเห็นผลล่ะ นะครับส่วนม็อบที่จะออกมาเป็นถนนมาบนถนน เพราะว่าเป็นผู้รักชาติจะบนถนนอย่าออกมาใจเย็นๆภารกิจของหุ้นส่วนทุกท่าน ไม่ว่าคุณจะอยู่พรรคการเมืองไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์วันนี้ คุณทุกคนและประชาชนทุกคนจะได้เห็นเชิงประจักษ์ ตั้งแต่เด็ก จนถึงคนชราเชิงประจักษ์ว่าทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมภราดรภาคไม่มีอยู่จริงเป็นวาทกรรมเชิงหลอกลวง วาทกรรมโจมตีเล่นงานสถาบันทั้งหมดเป็นคำหลอกลวงทั้งสิ้น ตอนนี้ประชาชนคนไทยจะได้เห็นเชิงประจักษ์ต้นปี เจอกันการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลา น ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล คนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล